โดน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 ตีกู อยู่ตรงกันเนี่ยไล่ตัวเลย
โอเค
เอาต้นตัวเอาต้นตัวนี้ก่อน
Got one right here.
จุดผูไปตะ จะดาวตัวนึง คำเดียว
จะได้อีกตัวนึงมาจะได้อีกตัวนึง จะได้อีกตัวนึง
จะดาวต้องเลย
ปันปันอยู่ไปไปไป
ดาวนึงดาวนึง จุดผูไปตะจุดผูไป
โดนโดนโดนเต็มไหม
วัด
นั่นแน่เห็นอะไรบางอย่างผิดปกติในคลิปกันไหมทุกคน เรามาย้อนดูกันช้าๆนะครับ เห็นป่ะเห็นป่ะดูอีกรอบนะ ทั้งๆที่ผมปาระเบิดไปตั้งแต่ต้นเกมเลยนะดูสังเกตระเบิดผมไม่มีละโอ้โหเกมคุณภาพ
พอแตะ จะดาว แบบเดียวด้วย ของซ้ำไหมตายอ่ะ
ตรงไหนตรงไหน
จุดผูไปตะจุดผูไปติดปันนะติดกูติ๊กอ่ะ
ไม่ต้องจุดปูจุดนี้เลยเผื่อน
ไกลเกิน
โดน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  ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โดนตรงนี้
มานี่นะ
Over here. 빨리 가자.
มาเดี๋ยวกูได้ปะ
ไปไป
มันเป็นชอบอย่างไรเนี่ยอยู่การอยู่นี่
Yeah, keeping my eyes on that area. Executing reboot.
ลากเข้าดิ
โดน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  โดนลังกู จะดาว จะดาวด้วยมาทำไม มีคนยิงกู
นี่ลงมาเต็มเลยลงมาเต็มเลย
조심해. Being attacked by another squad. Hold on. Shield recharging.
นี่นี่
Understood.
ดาวดาวดาว
ล้มล้มล้มเออ
I put one down.
จุดโผล่ไปเลยเลย นู่น
That way. 가자.
ไปบ้าน
นี่มันลงนี่
รู้ชุ่น รู้ชุ่นจะมัดหากู นั่งนี่ได้
Let's go this way.
ลากกูได้
มีอันตีไหมมึง
มี
เอาล่างอย่างยิง จะดาว ดาวนี้
ไปเลย อุ้ย โดน ไม่ได้ไปไม่ได้ไปไม่ได้ อุ้ยเฮีย
โดนไหนโดนไหน
นี่ตรงนี้
เดี๋ยว
สวย
ตามมาได้ไหม
กูละ
มาที่เรา จุดเลยหลังนี้ ดาวนึงดาวนึง วันเดียววันเดียว
มีลังหินเลย มานี่
We're close to the ring. Get prepared.
ตัวจริงอยู่นะ
อุ้ยตะปอม ตัวจริงอยู่นี่
ดาว
ไป
วันเดียว
อุ้ย
Putting an eye in the sky. Initialize.
โอ้โหเฮียลัง
ไม่ไหวเลยอ่ะเราสู้เลยได้กำพัดเดี๋ยวกูมันได้รีโหลด
คนชุบ
คนชุบ ไปไปรับตีนรับตีน
เอาอยู่เอาอยู่
Putting an eye in the sky.
เปิดแล้ว
แตกก่อแตกให้มันเลยครับ
I see one of them. Be prepared. EMP protocol initiated. I'm back.
โดนสองม่วง สองม่วงต่อนะ
ล้มหนึ่งล้มสอง
ล้มสอง
ตัวท้ายอยู่นู้น ใช่ใช่ใช่
ล้มหมด
ม่วงอุ้ย WINGMAN WINGMAN อยากเล่นไหม
เอาแป๊บนึง
I can use that.
ใครยิงอ่ะ
I'm taking
โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยโอ้ย อู้
45 seconds. I'm using a Phoenix kit.
กูคนเดียว
มานี่ มีสามตี้อ่ะตรงนี้ยังอยู่ในวงนี่ มี
Enemy over there. Enemy agent over there.
โอเคเล่นเดี๋ยวคอยเล่นกันนะ
They're far. I see one.
โอ้ยได้แล้วได้แล้ว
มันอยู่ซ้ายด้วยนะตัวนึง
ยิงเลยนะ
Attacking us.
มาเนี่ยนะ
Recharging my shields.
มีอันตีปะ
มีครับ
กลางกลางกลางไปตรงกลางอะ
ได้เลยมันยิงให้ไกลขนาดนั้นดิ
เอ้ย นี่อยู่นี่ระวังระวังระวังอยู่นี่ เอ็กซ์ให้อยู่
เฮ้ยระเบิด
อยู่นี่นะ
เฮ้ยยังอยู่ตรงกลางอยู่นะ
โอ้มีเน็ตด้วย
Yeah. Ring.
คือเราอยู่นอกวง
เออใช่เราอยู่นอกวง
เดี๋ยวช่วยยิงมันมั้ง มีอติแล้วเดี๋ยว
โดน
อติให้อติเข้ากลางให้อติเข้ากลางให้
ได้เฉยเลย อะไรวะ
จะดาว
ล้มหนึ่งล้มหนึ่งล้มอีกคนนึงก็แตกอีกคนนึงก็แตก
ขอแตะ เอาเลยเลย
Throwing thermite grenade.
เข้าเลยกันเลย อยู่นี่นี่
แตกก็แตก
ดาว
ใส่ก่อนใส่ก่อนให้
สวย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 
That was the last of their squad. It's hot.
I'm recharging my shields. Pardon me, using a Phoenix kit.
Recharging my shields. Give me a second. Fix enemy agent right here.
เฮ้ยหลังมา หลังมาหลังมา ผมมีอันตีผมมีอันตีผมมีอันตี ตัดตัวกันเหมือน
โอ้โหเหี้ยแม่งเอ้ย
I'm getting hit. Backing out of my Making them reboot.
ลงมาได้ไหมสู้ไป นะสู้ไป
You are still in this.
ช่วย กันหน่อยกันหน่อย ถ้าเอากอตีกลองไง
อืม
วิ่งไปก่อนวิ่งไปเอาก้อนในกอง
I'm recalling my drone.
I'm recharging my shields.
ไม่มาหลังหลังหลัง
โอเคจบไปก่อน
อุ้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ยกู
Broken.
กลับมาครับกลับมาก่อนครับ
ขอแตกคนนึง
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวไอ้ต้าจุบเลยกัน
ดู
ดาวต้อง
แป๊บนึงนะแป๊บนึง
เดี๋ยว
แป๊บนึงจืด
หมด
Reloading.
สวยโอ้โห
All the school using Phoenix kit. Watch my back.
ขึ้นไป
มีที่ใหม่มาที่ใหม่มา
มันจะมาไม่เลิกไอ้สัตว์
Getting shot at.
ตีเดิมตีเดิม
ถอยมาก่อนได้ไหม
แล้ว นี่เราไปลงไปหน่อย ไปลงไป
จะได้จะดาว
I've given enemy shield. Enemy shield is
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
I downed one.
จะดาวอีกสอง
อุ้ยลบโอเคสวย
ดาวดาวสองดาวสอง
One down.
อยู่หลังนี้ สวย
ยังไม่ยอมไอ้สัตว์
สับคอเลยโดน
We are all outside the ring. We'll be safe.
แม่ผมมาแล้วมันต้องมีรู โผล่
Signaling my drone back.
นั้นเอาหลังก่อนเลย
Logged off my drone.
เกาะม่วงเกาะม่วงเกาะม่วง หาตัวเดียวเปล่าไม่รู้
มันจะ
ออก
ไม่
ออกมันจะออก
น่าจะโดนออกขวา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 
มั่นใจนะ
แม่งขึ้นบน
อยู่นี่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 
เฮ้ยอย่าตามสุดนะเผื่อมันล่อ
ดาว
All the squad is dropped for good.
เหลือตี้ต่อตี้ละเอาตี้นี้ก่อน ไอ้ตั้งลงหน้ากากตัวนึงเหมือน
เออโอเค
Making them reboot. I'm back. Logged.
เอานี่มันอยู่ในนี้
โอเคระวังอีกที่หนึ่งระวังอีกที่หนึ่งอุ้ย
ยิงกันอยู่
ล้ม
สวย
หมดเหลือที่เดียวแล้วเนี่ย
หมด ทีเดียวทีเดียว บนป้าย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 
จะดาว
บนป้ายมาอย่าเพิ่งไปนะบนป้ายมีบนป้ายมีมันอยู่ข้างบนเลยมันผ่า
โอ
Recharging my
แป๊บนึงปั๊มแป๊บ
เคโอเค
ปั๊มแป๊บ
เกาะแดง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 
ได้อยู่ได้อยู่เลย
อุ้ยถ้ามีระเบิดนะมึง
ผมมีเยอะ
เฮ้ยปลาแต่มันข้างบนปลาโดนนะ
โอ้
ไม่โดนอ่ะ
ผมเห็นมันลงมาแล้ว
โอ๊ยมันมีตัวใหม่โอ้ย
Recharging my shield.
มีตัวใหม่ขึ้นไปแทนมัน
เนี่ย
zipline ไว้มัน zipline ไว้มัน zipline ไว้
Recharging my shields.
เราอยู่ตรงนี้วงมันอยู่มัน
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงผมปาระเบิดย้อยให้
ต้องมาหาเรา
45.
นี่โดนเชื่อดิ โดน ไม่ขึ้นหลังคามันหยอดลง
นี่มันอยู่ มีอติไหม
เกาะม่วง
รอ
ไม่มีผมใช้ไปแล้วเมื่อกี้
โอเคโอเคเดี๋ยวรอ
กลัวใจไปเลยกัน ยังไงมันต้องมาที่เราเว้ย นี่ไง
ไม่แบบออก
ที่เวกล่อ จะดาวหนึ่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ปั๊มหนึ่งปั๊มหนึ่งปั๊มหนึ่ง
ไอ้ผ่าจะตายผ่าจะตายอยู่หลัง
ผ่าดาวสองลูกตัวท้ายตัวท้ายหยุด
ล้มสวย
จะอะไรกับครู ไม่มีท้ายทางไหนนะ
อุ้ยโอ้
ขอม่วงนะ
โห
มันเล่นข้างในไหม
เล่นกันไหนเล่นกันไหน
เข้ามา
เข้ามาแล้ว
มาฆ่า
เฮ้ยโดนได้ไง
เดี๋ยว ไม่มันอยู่ผม
ดาวหนึ่ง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 
ล้มหนึ่ง ล้มหนึ่ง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 อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนดาวหนึ่งแล้วดาวหนึ่งแล้ว
ตัวท้ายตัวท้ายตัวท้าย
อยู่ตะกี้ไหม ผมแหลกอ่ะช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ใจเย็น
ผมปั๊มผมปั๊มผมปั๊ม แหลก
อยู่นี่อยู่นี่อีกอยู่นี่
พอแต่
สวย
ตาย
ผมแหลกแหลกเหี้ยเหี้ยเลย เฮ้ยมีคนยิงจากบ้าน
อุ้ยมาอีกแล้ว อุ้ยจะตายผมจะตายผมจะตาย
ปั๊มก่อนปั๊มก่อนเลยเพื่อน มันเข้ามามันจะเข้ามา
ตอนแรกมาทำไมหรอ
ออกไปยังออกไปยัง
ตอนแรกมาทำไมสกอร์แตกสองกอร์แตกสอง
อยู่ไหนอะ
ล่างครับ
พอจะดาวจะดาว
โอเคโอเค
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง ดาวสองดาวสอง
อยู่บนอยู่บนระวังระวังอยู่บนนะ
ล้มหนึ่ง ล้มแล้วล้มแล้ว
อยู่ไหนอีกตัว
โอ้โห
โอเคโอเคช่วยอยู่ช่วยอยู่
ได้สวย
ปากยังไงอะไรเฮีย นี่
เออ
โอเคยิงแม่งเลย
เอาเลยเลย
ยิงเลยยิงเลย
ผมไม่เห็นด้วยนะ
ไม่เห็นเหมือนกันอ่ะ
ไม่รู้
ยิงไปมั่วๆอย่างนั้นอ่ะ
ตรงนี้
ไอ้มาบวกอีกตีนึงเข้า
ให้
เลยกันเลย
ไม่ต้องแคบไม่ต้องแคบไม่ต้องแคบนะไม่ต้องแคบเล่นเล่นเรื่อยๆวงมาวงมาวงมาฮัลโหลอยู่ข้างบนดิ
เอ้ยได้อยู่
ได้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 
เจ็บ
จะดาวจะดาวตัวนึง
จะดาวหมดแล้ว
อย่าตามนะอย่าตามนะอย่าตามนะเราอยู่ข้างบน
ไม่ตามไม่ตามไม่ตาม ดาวหนึ่ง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  ดาวสอง
ดาวหนึ่ง
ไอ้ตาต้องมาเหมือนต้องมา
มีคนยิงหลังถอยถอยถอยพี่ได้หมดแล้วใช่ไหม ได้ไหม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 
ได้อยู่ได้อยู่ ขามันได้ปะ
มีฮิปคิวไหมครับฮิปคิวฮิปคิวได้ไหม
นี่ หมดตีหนึ่งหมดตีหนึ่ง
โอ้ฮิปคิว
ไม่ตันหรอไม่ตันหรอ
ไปข้างบนข้างบนข้างบนได้
ได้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 ขึ้นไปได้ขึ้นไป
ดาวแล้วหนึ่ง
เชือกมีเชือกนะเชือกนะ จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว
รอเนี่ย
ไป
<laughs> บอกแล้วต้องเข้าผมมันเล่นนอกวงแล้ว
ผมเอาสไนอะไรนะเอาสไนจอดจอดสูตรผ่านไปด้วยยิงเล่นน่ะผมก็นึกว่ามีใครอยู่ข้างหลังแล้วอะ ไอ้เหี้ย